โหแล้วดู เนียนเธอแพ็กเกจน่ารักมาก อันนี้จะเป็น blush on ของ Merrezca นะคะ ก็เดี๋ยวนี้นะจะมาปัดแก้มให้ดูกันนะว่าเออปัดยังไงให้มันดูสวยแล้วก็มีมิติก่อนอื่นเลยนะ เราก็จะลงเป็นสีเบอร์ 05 ก่อน โจะลงไป อันนี้จะเป็น blush on ที่เป็นเนื้อ powder นะคะ ก็คือมันจะช่วยแบบว่าเบลอรูขุมขนแล้วก็คุมมัน แล้วเธอดู โอ้วิสีชัดมาก ของจริงคือสีแบบชัดมากอะทุกคน อันนี้ในกล้องก็คือ drop มาให้เรานิดนึงนะคะ ลงสีเดียวว่าสวยแล้ว นี่จ้ะสีเบอร์ 01 อันนี้คือ key สำคัญเลย เราจะต้องมีสีอ่อนในการเพิ่มมิตินะก็จะลงตรงช่วงนี้ นี่คือ area ที่เราจะต้องแบบลง แถวตรงบริเวณใต้ตาข้างๆจมูก หูแล้วดู เนียน เป็น blush on ที่เนียนมากเนื้อเนียนมาก การที่ผู้หญิงอย่างเราลงลิปสติกสีเดียวไม่ได้ blush on ก็เช่นเดียวกันค่ะปัดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน ก็ใครที่ยังไม่เคยลองตัวนี้นะคะ ไปเลือกเฉดสีที่ชอบกันได้ แต่ขอร้องอย่างหนึ่งนะ เบอร์ 01 ต้องมีไว้ในตะกร้า